สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม ยูโรซัดเอกนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดหน้านะ ผมลงคลิปไปเยอะมาก ก็ไม่ได้เปิดหน้าให้ทุกคนดูเลยนะครับ ไม่อยากเปิดเลย <laughs> ไม่อยากเปิดจริงๆ ไม่อยากเปิดหน้าเลย ไม่อยากเปิดจริงๆนะ ทุกคนขอมาผมก็ต้องทำอ่ะ โอ้ ไม่อยากเปิด มา ขอแล้วใช่ไหม ได้ เห็นยัง ผมให้เห็นแค่นี้นะ ไม่ให้เห็นปาก โอเค เห็นแค่นั้นก็พอละ เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้ว แล้วเห็นแค่ครึ่งแกะแต่ผม ไม่ให้เห็นหมดหรอกนะ หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาพร้อมกันไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตะลุตะลุตะ หนึ่ง สองสามเฮ้ย พี่เป็นไง ถอดจริงๆนะ แต่ไม่ให้ดู เพราะผมอะไม่อยากเปิดจริงๆ อยากเปิดเลย ก็ต้องปิดไว้แบบนี้ตลอดเลยนะ ถ้าอยากให้เปิดหน้าจริงๆก็ในอนาคตนะอาจจะเปิดนะครับ ก็รอไปนะ ก็ผมจะเปิดหน้า ขอนะครับ ขอคลิปนี้นะครับ 500 ไลค์นะครับ นั่นแหละ500 ไลค์นะครับ ขอคลิปนี้500 ไลค์นะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย <gasps> บ๊าย <laughs> ไปละ